กูคิดถึงการกินข้าวเยอะๆมาก มาก หิวว่าไม่เล่น เราก็ว่าเรากำลัง คุยเรื่องต้มเล้ง ต้มเล้งหวานมากสั่งมางง อยากกินเยอะๆบ้าง เออ เอายังไงบิเลนเกิร์ลวันหลังนะกินข้าวกันไหม ไหนว่าไม่เล่น เออ ขอคนจริงจังเริ่ม อืม ไอ้เหี้ย แกะมาเหลือเท่านี้ หลอกดาว คุณหลอกดาวเปลือก อืม อ่ะ ซีฟู้ดคือที่ อืม อืม บีกินปะ กินปะ เบาสวีทเริ่ม วันนี้ผมนุ่มมืนไหมนุ่มมืนติดตามกิโลน้ำหนักอยู่นะคะพี่แค่ขอบคุณค่ะ มาค่ะบีหนึ่ง สามทุ่มแล้วกินข้าวก่อนนอนบอกลดความก่อนก่อนนอนกินยาลดความอ้วนเริ่ม ฉันก็แค่พูดไปอย่างนั้นแหละมันกลับไปแล้ว ไม่มี ได้เจอกันหนึ่งวัน ต้องอยู่ให้ได้ กะเพราหมูสับค่ะ กะเพราหมูสับ เสียใจอยากอยู่ด้วยกันนานๆเหมือนคู่อื่น ไม่ได้อยู่ด้วยกันสักที ไปเจ็ดสนุกสนุก ช่องสามเรียกตัวแล้วนะเอาเหอะเรียกสักที ช่องสามอยู่แถวบ้านเนี่ยเรียกหน่อยจะได้ทำงานใกล้บ้านเรียกหน่อย ช่องเจ็ดอยู่หมอชิดมันไกลขอช่องสามเรียกหน่อย เดี๋ยวเดินไปทำงานได้เลยใกล้มาก พระรามสี่คือของจริง ทำไมคนถึงตีค่าว่าคลองเตยเป็นสลัมแบบไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้ คลองเตยเจริญถึงขั้นมีช่องสามมีตึกแกรมมี่อ่ะ เทอร์มินอล ศูนย์สิริกิติ์ โรงพยาบาลเมดพาร์คที่เพิ่งสร้างเสร็จแล้วคนแห่ไปฉีดวัคซีน มี community หลายอย่างเยอะมากมีเควิลเลจ มีนู่นมีนี่ เอาเหอะเหนื่อย มึงคลองเตยมันเลิศจริง มันเป็น community ที่แบบเลิศ มันเป็นย่านการค้ามันคือย่านการย่านธุรกิจจริงๆอ่ะ ก็มี ชุมชนแออัดแทรกเริ่ม น่ารักมากๆขอบคุณค่ะ ฉันไม่ชอบ อยู่ห้องแอร์เพราะมันเป็นแบบเนี้ย คือกับข้าวมันชืดไวแล้วฉันแบบกินแบบบ้านคนจีนคือ ชอบให้กับข้าวร้อนอ่ะ ถึงแม้ว่าเป็นคนกินกับข้าวที่แช่ตู้เย็นอ่ะเคยเจอบ้างแบบอาหารเหลือแล้วแม่แช่ตู้เย็นไว้อ่ะฉันจะเป็นคนที่เอามาจากตู้เย็นปุ๊บฉันกินได้เลยฉันไม่มีมานั่งอุ่นที่ขี้เกียจ แต่บาง moment ไม่อยากได้กับข้าวร้อนซึ่งเวลามันอยู่ในห้องแอร์อะ แอร์มันทำให้กับข้าวมันชืดไวอ่ะ ฉันน่ะอยากเกิดทันสมัยที่ตาอยู่มากเลยอะคือตาเป็นคนจีนไง คือสมัยนั้นแบบแม่เล่าให้ฟังว่ามันฟู่ฟ้ามากๆแบบอย่างเช่นตอนที่พี่พี่พี่ชายของแม่เรียกว่าอะไรลุง อย่างเช่นตอนลุงบวชเงี้ยคนจีนเวลาเขาบวชลูกเขาก็จะไม่ได้บวชโบเบ้เบ้นะ เขาจะจับลูกทั้งเง่าอะนามสกุลศรีชื่อนามสกุลศรีสุวรรณนามสกุลจีน จับนามสกุลศรีสุวรรณมาบวชพร้อมกันจัด มีลิเกเจ็ดวันเจ็ดคืนอะไรอย่างเงี้ยกูอยากอยู่ยุคนั้นมากกูอยากเกิดทัน แต่พอรุ่นเอแคร์เกิดมาญาติฝั่งจีนคือตุยหมดแล้วนะไม่เหลือเลยเหลือคนเดียวคือป้านิด ป้านิดนี่คือเหมือนลูกละคนสุดท้องฝั่งจีนเป็นเป็นชะนี อ๋อตุยตอนกูอยู่ค่ะตอนกูเป็นเด็กๆหลังจากที่พ่อฉันตุยไม่นานก็ป้านิดก็ตุย นั่นแหละก็คือแบบหมายถึงว่าเป็นญาติฝั่งจีนที่มีพฤติกรรมแบบจีนคือถึงเวลาแบบตรุษจงตรุษจีนหรือว่าต้องไหว้จงไหว้เจ้าอะไรเงี้ย คือเขาจะพาทำทำพิธีแบบจีนตลอดอะไรเงี้ย พอป้านิดตุยคือ ก็ไม่เหลือพฤติกรรมจีนในบ้านอีกเลยไม่มีอีกเลยญาติฝั่งไหนก็ไม่มีใครรู้พฤติกรรม ก็ไม่ไม่มีการเรียกแบบอากงอาม่าอะไรเงี้ยไม่มีเลย ไม่มีอาอึ้มอะไรเงี้ยก็ไม่มีนะฮะก็คือเหมือนแบบชีวิตความเป็นจีนหายไปหมดเลย มีอย่างเดียวคือ ตรุษจีนที่ต้องไหว้เจ้าแค่นั้นเอง แต่อย่างแบบว่า ไปไหว้ฮวงซุยเหมือนที่บ้านพี่นาเขาไปอะเชียงเม้งเชียงเมืองอะไรเงี้ยก็ไม่มีเลย ไม่ไปเชิดเลิมไม่รู้จักยะยาบูดเล้ง เนื้อน้อยมากอะ อยากให้เล้งพระรามสี่มาดูอ่ะอีดอกมันน้อยเกินอ่ะ คิดถึงเล้งแซ่บพระรามสี่อ่ะ เหนื่อยแล้วเอาเหอะ เศร้าอยู่เหรอฮะเป็นอะไรเศร้าฮะ อุ๊ย ไอ้เหี้ย เลอะพื้นปะเนี่ย ชอบฟังเวลาที่เล่าขอบคุณค่ะ กุ้งจิ๋วเหมือนกินกุ้งแห้งเผาค่ะตอนเนี้ย ขอบคุณค่ะ แต่จะมีญาติฝั่งจีนที่เหลืออยู่ตอนนี้คือชื่อป้าน้อย ป้าน้อยทำกับข้าวอร่อยมาก อร่อยแบบสุดๆ แบบ ป้าน้อยเขาขี้ตอนบ้านฉันไฟไหม้ฉันก็ไปนอนบ้านป้าน้อย อืม เพื่ออยู่เต็นท์แล้วป้าน้อยก็มารับไปอยู่ แล้วกับ แล้วกับข้าวบ้านป้าน้อยอ่ะที่เขาขายตามสั่งอ่ะเขาให้กุ้งแบบไซส์แบบเนี้ยอย่างเช่นกะเพรากุ้งอะไรอย่างเงี้ยก็จะให้กุ้งไซส์นี้อีดอก คนเดียว คนเดียวในย่านนี้เลยอ่ะขายขายของถูกมากแล้วอร่อยมาก แต่เลิกขายเพราะอะไรปะ ขี้เกียจ จบแค่นี้เลย เลิกขายเพราะว่าขี้เกียจ เออเดี๋ยวเดี๋ยวปีไหนอ่ะถ้าไปมีโอกาสไป แปดริ้วอ่ะ เออชาเชิงเทราอ่ะที่แคร์เคยเล่าว่าเอแคร์มีญาติฝั่งจีนเพราะว่าคุณตาเปิดทำทำทำศาลาไว้ที่วัดที่แปดริ้วอะไรเงี้ย เดี๋ยวจะถ่าย vlog ให้ดูไหมจะได้เห็นหน้าแบบญาติญาติฝั่งจีนของเอแคลร์บ้างคือน่ารักทุกคนเลยญาติฝั่งจีนอ่ะ คือ nice กับเอแคลร์มาก ตั้งแต่เด็ก